สวัสดีพี่น้อง พบกันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกับกิ๊บแบมเนาะ นี่จะพาพี่น้องมา ปิ้งหอยมานี่หอยสดีอยู่ไงอยู่หน้าคือเก่ามานี่พี่น้อง สองคนสองคน ครับ ซีไรมานี่ เสียบหอยปิ้งพี่น้อง อยู่หน้าคือเก่า เสียบเครื่องบ่สิเลยเสียบเลยเสียบพัวบ่
แล้วแต่นะอยู่ได้
เครื่องน้ำใจ ปิ้งหอยสลีมานี่
ไอ้เด็กดูเป็นสีอยู่บัง
นี่อยู่อยู่อยู่เฮือนนะสิเอาบ่ กินบ่เลย
โอ้ บ่เห็นเป็นไรบ่
กินข้าวเนาะ จะลองไงมาได้ ช่วงนี้วิกฤตช่วงนี้โควิดไปได้บ่ได้ อยู่ไงอยู่หน้าอย่างเดียว ไปบ่สิ เอาไปได้กินอยู่ว่ากับบ่ติด
โอ้
จะได้เนาะเดี๋ยวมันศึกษาเนาะ ไปทางนั้นเนาะ สองคนตามเพื่อนพี่น้อง ปิ้งหอยปิ้งหอยมานี่ นิ้วปิ้งหอยมานี่
ไม่อยากก็บ่มา
แหมพี่มีหีบเนาะโอ้ย เห็นแบบธรรมชาตินะ หาไม่ข้างมันนะ หมุนหลด
โอ้
อยู่หอยอยู่หน้าแหละตามไม้ตามหน้าเขาแหละ ซาบานอเขาก็มีเนาะแหละ หาฟืนมาหน่อยที่ใส่ก่อนนะมันติด จะลองงาม ครับ ห้อยให้ห้อยหน้าเอาแหละ กินไปตามธรรมศาสตร์ได้ช่วงนี้โควิดระบาดแห้งช่วงนี้ไปใช้บ่ได้ กินอาหารบ้านนอกบ้านนาไปก่อน บรรยากาศดีเว้ยมัน
ลุมเนาะ เป็นหกนี่
บรรยากาศดี เสียบหอย แล้วเบิ่งว่าสิแซ่บบ่เอือบด้วย ทางสีเอือบไปนี่ แซ่บแซ่บไปดูน้ำกันดอกพี่น้อง เดี๋ยวอ่อนหอยเลย
เห็นแล้วบ่นี่
หอย
โอ้
ว่าอยากเขากับเพื่อนนะบัด
เห็นแล้วเนาะ
ว่าเป็นอยากเขากับเพื่อนนะ
เพราะว่านี่มันในบ่อนที่เขาไป ถ้าแพงมันก็ไปไปเติมมันว่า ผมก็ปิด
ต้นอะไร
จ้ะ ถ้าปีนเดี๋ยวไว้เลย ทาง
สนใจติดต่อได้พี่น้อง หอยมีแต่หน่วยใหญ่หอยอยู่นอกอยู่หน้าครับผมมีหยังปลอดสารพิษ เดี๋ยวแบบไม่เปลือกบ่แล้วบ่มีเปลือกต่อมาได้เลย
กินแบบธรรมศาสตร์เนาะ
เสียบกันดิ น้ำมือเสียบกันดิเขาเลย
เอานะจ้ะ
มา
คือคืออยู่จ้ะ
มันหอยเนาะเอ้ยน้ำมันอ่ะ
มันกับประมา
เดี๋ยวต้องสระแล้วนะใส่น้ำมัน เรื่องหอยบ่ เอาพื้นใส่ดิ
ทำเรื่องสิ
เมนูหอยพี่น้องหอยหอย
หลังจากแช่น้ำเกลือแล้วประมาณห้านาทีหัวหอยมันจะขาว พี่น้องงาม สะอาดเลยพี่น้อง พี่น้องขาวๆงามเลยพี่น้อง เอือบเลยบัดนี้ เดี๋ยวจะนี้เขาก็ไปเอือบบัดนี้
ปิ้งปิ้งพี่น้องปิ้งหอยปิ้งหอยพี่น้อง มาอยู่นะนี่ สูตรไทยโอ้ไปดูเลยสิเลยนี่ โอ้มันเมินมันเมินเออไม่ได้เออพาเยอะเลยมือย่างห้อยย่างห้อยอยู่ห้อยอยู่หน้าคือเก่าเอออยู่เด้อไป
เสียแป๊มเพิ่นมาพามาอย่างหอย
มันนะฮะในเมืองบ่ได้โควิดไปบ่ใช่บ่ได้ช่วงนี้โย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 พี่น้องโยโยพี่น้องโยโยน้องเอ้ยได้ไปได้ไปกินไปได้นี่เปลี่ยนไหมไหมเปลี่ยนไหมไหมมันหมื่น
บ่แม่นไม้มันนะเออ
เออน้อง
ไม้ตัวนั้นกายใช้
เออพี่น้องเอ้ยต้องกินบ่ได้สิกินแซ่บบ่แซ่บใช่ไหม
กินแบบเรื่องเรื่องเนาะ
โอ้
ห้องกะลีท่าอีกวะเนี่ย บ่นะใส่สูตรธรรมชาติโลด
ธรรมชาติอย่างนี้นะเนาะที่พวกกะหรี่ใช่
อืม
สูตรเด็ดจานทีแล้วนี่ที่คุยแต่งสูตรนี่
โอ้ย
เรื่องไอ้ห้อยโอ้
อืม
ฝากฝากไว้พี่น้องเลย
มันก็เป็นมันก็เป็นคนลาวแต่มันอยู่ไทย
ฝากไว้พี่น้องเอ้ย
ใจอยู่ที่มาเบิ่งจ้ะ
ครับครับครับยางห้อยเขาว่ายางห้อยนี่พี่น้องเอ้ยโอ้
เขาก็อยู่ไทยลาวคือกัน แต่มาอยู่ไทย
มันว่าเฮาก็เป็นคนลาวแต่เฮามาอยู่ไทย
เจ้าอยู่บ้านใดแหละ
สุดยอดยังไม่เอาวิวอยู่นี่
โอ้ส่งงานคนนี้เด้อ
โอ้ห้อยพี่ห้อยพี่ห้อยพี่น้องเซฟเซฟเซฟไปนี่พี่น้องอยู่ให้อยู่หน้ามานี่สามคนมานี่
เพิ่นก็ได้มาแต่ใส่เบ็ดเนาะเพิ่นเพิ่งมา
พี่น้องไม่ค่อยง่ายๆจักซื้อกระดงจักซื้อกระสาก <laughs> เจียวสูตรเด็ด
น่าจะได้มามันบอก
สุดยอดเลยพี่น้องโอ้เรื่องไอ้หอยไอ้หอยว่าสนใจติดต่อมาได้พี่น้องเอ้า
ปิ้งห้อยปิ้งห้อย
โอ้ น้อยอยู่หน้าคือเก่าพี่น้อง
ผมเป็นชายอยู่นะได้อยู่ทงหมดเลย
ส่งบ่ ไปอยู่แล้ว
มันอยู่ตรงอยู่เที่ยงอยู่เที่ยงวะ
การสาวไทยยังอยากอันนี้อยู่
เหยาะเลย เจียวสูตรเด็ดเจียวอะไร สูตรเด็ดสูตรเด็ดเจียว อืม
เออเจียงแกะไม่ไปใช้
อืม
เบี้ยววะ
อืม
โอเคเนาะ
เอา ใจสมเด้อ เดี๋ยวสมมาแจกนะ โอ้ ครับครับขอตาดิ
เราก็ใช้เลยเป็นเดี๋ยวซีมือเนาะ
ลองซื้อได้เลยอ่ะ
อืม
ว้า
อืมทานที่จะ
แอมบนนี้ครับนะ รักงอเนาะ
อืม
ผ้ากระบุนแล้วก็บอกว่าผ้ากระบุนเนาะ
เนาะ
อืมน้อยมากกับพี่แล้วก็ผ้ากระบุน
มันกรอบๆเนาะ
เวลาเดี๋ยวจะปองสองปองใส่ เอาหน้าไม่ แซ่บพี่น้องแซ่บ ไว้ได้ไหมมันพอดีเจ็บนะ
อืม
สั่งซี่เห็ดเยอะแล้ว
มามาเลยมาเด้อเด้อไปเช้า กลางตื่นเนาะคิดว่าช่วงยังไปได้แล้วได้แล้วห้อย
หัว
มาแล้ว
เอามาจ้าหัว
อยู่กันเนาะ
มา
เรา
มามา
เราออกมาโลดออกมาโลด เบนมาเลยแล้ว
อืม
น่าว่าจีนแบบเอ้ยยังมักเลยเนาะ
อืมแบบเบิ่มให้ของสอง
มาพอดีข่อย เห็ดเอือบอย่างดี
แต่โต๊ะออกมาผมเรียบร้อย กินไว้จะพลาดดอก
ไปหาทีมงานซื้อดีกว่า
อืม
อืม
กินไปแซ่บแล้วเพื่อนเนาะ โอ้
เจียวสม
อืม เปลี่ยน ครับครับ <coughs> ตายอยู่ เดี๋ยวผมนะ อืมบุเขากัน
บุคคลว่าก็จะ
อืมแซ่บแซ่บเพื่อนแซ่บกว่า
ไปแกงทิมที่เจ้าเตะ
เนี่ยเรื่องอะไร
อากาศก็เย็นเนาะ
อืม
อืมอืมที่จะ
ไอ้หน้าคือเก่า โอ้เจียวครับเจียว
โอ้ยสีมือเนาะ เหลือว่าสีมืออ่ะมันก็บ่เท่านั้นที่จะ
อืม
ฝากถึงพวกไก่กินไก่อบฟางหน่อยเด้อบ่ได้มารวมทีมงานกันมื้อนี้ มีสามคนมื้อนี้
บุครบงามครบมึง
บ่ครบ ทีมงานหาย พวกไก่อบฟางหั่น ไปเข้ามา
สุดยอดเลย ได้ซื้อห้อยติดต่อได้เลยที่เพชรซีคนเก่าคนเดิมพี่น้อง ราคาลังไม่พี่น้อง หอยหน้าธรรมชาติล้วน ผัดน้องโอ้ แล้วหมดจะพัน พันใส่กระบุนครับ เจียวนี่นะ
ครับเลย
มันไปเสียมันจะพัน
เนาะยังอยู่ ไงไง นี่ก็มาไล่เพิ่น
ผมงูงานกัน ยังอยู่หน้าไม่หรอกสบาย บรรยากาศดี
มาเลี้ยงไก่เลี้ยงก้าเนี่ย
ท่านนะ ท่านนะก็เป็นขอไก่ท่านนะ
ซุ่มซุ่มซุ่ม
สมไก่ที่
ซุ่มไปที่
สนใจ <coughs> จะได้จะได้พอพันติดต่อมาเลยพี่น้อง
ครับครับ ต้นสามสามบาทนุ่งงาน
ที่บอกเกมเบาเงิน
ของเสียโต้เพิ่น
ที่บอกเกมเบาเงินมันนะส่งคืนตัว
อาจีบเกงถ้าบ่ได้กินสองไผ่บ่ต้องเอา มาส่งขึ้นก็ได้ ราคาสามแสนห้า
จบคลิปเพียงตัวนี้ครับ ขอขอบใจพี่น้องที่ติดตาม หากติดตามคลิปต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อ